ขนมปังเนยหนึบทำทานเองก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ วันนี้เอใช้ขนมปังกะโหลกจิ๋วนะคะ แบบที่เขาสไลด์มาให้แล้ว เดี๋ยวพิกัดจะใส่ไว้ที่ตะกร้าใต้คลิปค่ะ โดยขนมปังเอาเข้าเตาอบก่อนนะคะ ใช้ไฟที่ร้อยองศาประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ เพื่อให้ขนมปังแห้งกรอบระดับหนึ่งก่อน ในส่วนของเนยทาขนมปังจะขึ้นสูตรไว้ให้ที่หน้าจอค่ะตอนแรกตีเนยกับไอซิ่ง เมื่อส่วนแรกเข้ากันแล้วค่อยเติมไข่ไก่ กลิ่นวานิลาแล้วก็นมข้นหวาน ตีจนเข้ากันอีกครั้ง สุดท้ายค่อยมาใส่แป้งสาลีแล้วก็นมผงนะคะ ตีผสมทุกอย่างจนเขาเนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ และเพื่อการง่ายต่อการทาหน้าขนมปังวันนี้เอจะใช้หัวบีบนะคะ ใช้หัวบีบแบนๆแบบนี้ค่ะ หรือว่าจะตักทาทีละแผ่นก็ได้นะคะ เอาที่สะดวกได้เลยค่ะ โดยการทาเนยหน้าขนมอย่าทาบางเกินไปนะคะ และไม่ต้องทาจนเต็มขอบก็ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะละลาย ถ้าทาจนเต็มแผ่น เมื่อเนยละลายอาจจะล้นขอบขนมได้ค่ะ เข้าอบที่ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ใช้เวลาที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ซึ่งเตาแต่ละบ้านความร้อนจะไม่เท่ากันค่ะ อบขนมตามระดับที่ต้องการได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจหรือกดบันทึกไว้ เพื่อจะได้กลับมาดูและทำตามได้ค่ะ